นี้นะคะก่อนที่จะมาเป็นตารางเนี่ยเขาต้องผ่านการนับจำนวนข้อมูลค่ะ ซึ่งการนับจำนวนข้อมูลที่นิยมกันมากเลยนะคะถ้าเราเคยไปดูเลือกตั้งประธานนักเรียนหรือเลือกตั้ง ผู้ใหญ่บ้านสสอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้การสำรวจข้อมูลด้วยการขีดเส้นค่ะ ซึ่งการขีดเส้นเนี่ยนะคะการตีตารางอย่างน้อยจะมี3ช่องทุกครั้งนะคะอย่างน้อยนะ1เป็นช่องประเภทของข้อมูล2ช่องที่ไว้ขีดและ3คือช่องตัวเลขตัวเลขก็คือว่ารวมแล้วได้เท่าไหร่ นะคะเวลาเขาบอกข้อมูลอะไรให้ขีดในช่องนั้นทีละข้อมูลเนี่ยนี่คือ1ขีด เมื่อข้อมูลครบ5ครั้งแล้วให้ขีดดังรูปเพื่อไม่ให้สับสนเนี่ย พอนับ1ขีด1นับ2ขีดได้2นี่ก็เป็น3ขีดแล้วอันนี้แสดงว่ามีจำนวน4ถ้า5ปุ๊บ1 2 3 4 5ปุ๊บ ขีดอย่างนี้เลยหรือจะแบบนี้ก็ได้ คนละข้างก็ได้ไม่มีปัญหานะคะตามแต่ใครถนัดนะคะขีดแบบนี้ทำให้เรารู้ว่ามันถึง5แล้วนะคะ ต่อไป เรามาดูฝึกขีดกันนะคะต้นกล้า ตัวหนังสืออาจจะเล็กหน่อยนะแต่ครูอยากจะทำให้มันขีดง่ายๆนะมันจะได้เห็นง่ายๆต้นกล้าเดินสำรวจรถประเภทต่างๆที่จอดในโรงเรียนเพื่อจัดทำป้ายแสดงที่จอดรถของโรงเรียนได้ข้อมูลดังนี้ เรามาดูที่ตารางนะคะ จำนวนรถประเภทต่างๆก็จะมีรถมีรอยขีดแล้วก็จำนวนคันก็แสดงว่าอย่างแรกรถประเภทต่างๆเราก็ใส่ประเภทรถก่อนอันแรกจักรยาน แล้วก็มี จักรยานยนต์ แล้วก็มีเก๋ง มีกระบะ แล้วก็มีรถตู้เนาะ น่าจะครบแล้วทีนี้เรามาทำนะคะวิธีทำแบบครูเลยนะคะง่าย ครูขอเลือกสีนี้แล้วกัน สีแดงเลย จักรยาน1จักรยานยนต์1เก๋ง1กระบะ1รถตู้1เก๋ง1เก๋ง1กระบะ1เก๋ง1จักรยานยนต์1จักรยาน1จักรยาน1เอาจักรยานอีกจักรยาน1กระบะ1กระบะ1จักรยานยนต์1จักรยาน1จักรยาน1เอาครูทำให้ดูแค่นี้นะแค่3บรรทัด นะคะให้นักเรียนลองนับนะคะลองนับดูว่า ได้เท่าไหร่ พอสมมุติว่านับหมดแล้ว สมมุตินะ จักรยานหนูได้สมมุติได้6หนูก็เขียนตรงนี้ว่า6เข้าใจไหมคะ นับขีดเอานะคะ ถ้าถึง5เมื่อไหร่ มีสตินะคะ4แล้ว5เมื่อไหร่ปลึบทันทีเลยนะคะทำขีดค่าแบบนี้เอาจนหมดเลย เราถึงจะสามารถดูจำนวนคันได้นะคะ แล้วก็มาตอบคำถาม จากนั้น มาตอบคำถามข้อนี้นะคะ เติมคำตอบ รถที่สำรวจมีทั้งหมดกี่คัน นับทั้งหมดเลยนะคะ จักรยานยนต์มีกี่คันก็ต้องทำให้เสร็จใช่ไหม รถเก๋งมีมากหรือว่าน้อยกว่ารถกระบะกี่คันนะคะ รถอะไรจำนวนมากที่สุด รถอะไรน้อยที่สุด แล้วก็เรียงลำดับรถจากมากไปน้อย ข้อ7 ถ้ามีพื้นที่ในการจอดรถจำกัด คือพื้นที่เล็กมาก อยากจะให้รถอะไรจอด พื้นที่มันน้อยอ่ะ เพราะอะไร อันนี้มีคำตอบหลายคำตอบนะคะ ไม่จำเป็นต้องตอบเหมือนครูนะคะลองสำรวจทำแบบนี้นะคะ ให้เรียบร้อยถึงจะตอบคำถามได้นะคะ วันนี้คณิตศาสตร์มีเพียงเท่านี้ สวัสดี